เพื่อนๆคิดว่ากรณีของน้องลำไยไหทองคำ กับคุณปุ้ย Lกอฮอล์ หรือว่าคุณปุ้ยวงแอลกอฮอล์เนี่ย เพื่อนๆว่ามีใครผิดใครถูกไหม ในส่วนตัวของผมนะ ผมว่ามันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกในระหว่างคนสองคนในคู่กรณีสองคนเนี่ยนะครับแต่ผมจะไม่ขอพูดถึงมือที่สามนะ กรณีอื่นผมไม่พูดถึงผมจะพูดถึงของการใช้ชีวิตคู่ของคนทั้งสองคนนี้ ที่เขาเป็นประเด็นกันขึ้นมาจนถึงเป็นข่าวลุกลามจนถึงทุกวันนี้ เลื่อนไปโพสต์ไหนช่องไหนก็มีแต่ข่าวลำไยไหทองคำ ในกรณีของคนสองคนก็คือน้องลำไยไหทองคำกับคุณปุ้ยหนุ่มปุ้ยแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับ ต่างคนต่างก็เป็นศิลปินกันทั้งคู่ แล้วเป็นศิลปินที่มีผลงานเพลงออกมาเป็นที่จดจำเป็นที่ ชอบของ FC ของคนฟัง แต่เพลงมันคนละสไตล์กันแค่นั้นเองหนุ่มปุ้ยวงแอลกอฮอล์ก็เป็นสไตล์อยู่ในกลุ่มของ วัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งนะสไตล์กลางไปใต้ แต่ว่าทางคุณลำไยไหทองคำหรือว่าน้องลำไยไหทองคำเขาเป็นสไตล์ลูกทุ่งอินดี้อีสาน เขาก็ได้รับความนิยมจากทางภาคอีสานเป็นหลักแล้วก็อย่างเราๆภาคกลางก็ชอบ ทางใต้ก็ชอบเหมือนกัน แต่ในเรื่องของ ความนิยมตอนนี้ต้องยอมรับว่า น้องลำไยไหทองคำเนี่ย ในวัยของเขาบุคลิกหน้าตาเขาหุ่นรูปร่างเขา โอ้โหเขายังทำงานสร้างเงินได้อีกเยอะเลยโดยเฉพาะ ตอบโจทย์ให้ทางค่าย หาประโยชน์หาเงินหาทองให้กับทางค่ายไหทองคำเนี่ยของอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำยังได้เยอะได้อีกหลายปีเลย แล้วคิวเขาเนี่ยเป็นคิวทองเลยนะครับคิวงานของเขานี่อย่าว่าจะข้ามเดือนนะไม่ใช่อย่าว่าจะทั้งเดือนนะไม่ใช่คิวเขาข้ามปีครับ ไม่ใช่ถูกๆนะ แต่ใครๆก็อยากจะได้น้องลำไยไหทองคำไปทำการแสดงคอนเสิร์ตในทุกๆที่ แล้วทุกๆครั้งก็ไม่เคยผิดหวังแม้กระทั่งต่างประเทศ ก็อยากจะได้น้องลำไยไหทองคำไปแสดงให้เขาดูให้เขาชมกัน และก็ไม่เคยผิดหวังในเรื่องของการ entertain เขาเก่งมีความสามารถสูง ในส่วนของ คุณปุ้ยวงแอลกอฮอล์ ช่วงหลังๆมาก็ หลังจากที่ได้คบหาดูใจกันกับน้องลำไยไหทองคำเขาก็ เป็นแฟนกันใครๆก็รู้ก็ถือว่าเปิดตัวกันแล้ว หลังจากนั้นเขาก็เหมือนกับว่าค่อนข้างจะเก็บตัวแต่เขาก็มีงานของเขาเขาก็จะไม่ใช่ว่าเป็นคนไม่มีเขาก็ถือว่าเป็นคนมีนะเป็นหนุ่มแดนใต้ เหมือนกับว่าเขาก็ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันกับน้องลำไยไหทองคำที่ บ้านของน้องลำไย รู้สึกว่าจะอยู่แถวปทุมธานีนะคือทั้งสองคนเนี่ย สไตล์มันต่างกัน เพราะคนเรามันชอบพอกันเนี่ย รักใคร่กันเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ผิดอยู่แล้ว พอมาอยู่ด้วยกัน แรกๆเราก็จะไม่รู้อะไรหรอกแต่พอหลังๆมาเนี่ยต่างคนต่างจะเริ่มเห็นซึ่งกันและกันละ จะเห็นความดิบของแต่ละคนน่ะความดิบมันจะออก แต่ไม่ได้หมายความว่าโทษใครใครผิดใครถูกนะ แต่มนุษย์หรือว่าสัตว์โลกทุกคนมันจะมีความดิบในตัวตนของเดี๋ยวมันจะแสดงออกมาเองหลังจากที่ได้สนิทชิดเชื้อกันอยู่ด้วยกันแล้ว ที่ผมพูดถึงที่ผมเข้าใจของคนทั้งสองคน เพราะว่าประเด็นเนี้ย มันเหมือนกับชีวิตผมที่ผ่านมา เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังแบบสรุปคร่าวๆ ว่าทำไมผมถึงเข้าใจทั้งสองคน อย่างกรณีของคุณปุ้ย เขาเป็นสไตล์เซอร์เป็นหนุ่มที่ไม่ชอบสังคมมากมาย ไม่ชอบออกสังคมคนเยอะๆ เขาชอบคือตัวตนของเขาเขาจะชอบของเขาแบบ เขารักแบบไหนเขาก็จะทำของเขาอยู่ เขาจะคลุกของเขาอยู่แบบนั้น เขาก็จะทำของเขาอย่างนั้น นะแต่น้องลำไยนี่เขาก็มีงานคอนเสิร์ตของเขาตลอดไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนไม่ได้หยุดกัน นานๆได้หยุดทีพอมาเจอกันเข้ามาบ้านที ด้วยความเรียกอะไรด้วยความต้องการ ของสาวๆผู้หญิงนะครับอยากจะเจอครอบครัว อยากจะเจอแฟน ก็อยากจะมาได้รับการเอาอกเอาใจกันบ้าง แต่หนุ่มอีกฝ่ายหนึ่งก็คือคุณปุ้ย <laughs> เขาก็มีความเป็นตัวเป็นตนของเขาคือเขาก็เหมือนกับว่าอาจจะไม่ชอบคลุกคลีหรือว่าอาจจะไม่ชอบเอาใจ แต่เขาเป็นธรรมชาติของเขาอย่างนั้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้รักนะมันเป็นอย่างนั้น พอมันเกิดการที่ไม่ค่อยจะตรงกัน ไม่ค่อยจะจูนกันสักเท่าไหร่เนี่ย มันก็เกิดการระหองระแหง แล้วก็มีการประชดประชันกัน มันเป็นเรื่องธรรมชาติเลย พอคุยกันแบบเริ่มจะมีปากมีเสียงกันแล้ว เริ่มเอะอะ เริ่มถกเถียงกันบ้างอะไรกันบ้าง มันก็เริ่มมีการประชดประชัน นี่มันเป็นเรื่องธรรมชาติของครอบครัวจริงๆนะ ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูก แล้วก็ไม่มีใครผิดใครถูก ขึ้นอยู่กับว่าทั้งสองคนของเขาเนี่ย เขาจะจัดการปัญหาของเขากันยังไงแค่นั้นเองนะครับ เหมือนผม ชีวิตผมขออนุญาตเล่านิดนึง สรุปสั้นๆ ชีวิตผมกับแฟนของผมที่มีลูกด้วยกันมาเนี่ย แฟนเก่าของผมเนี่ย อายุน้อยกว่าผมเนี่ย ถึง 14 ปีเลย น้อยกว่าผมถึง 14 ปีรอบกว่า แล้วก็เป็นสาวแล้วก็สวยสวยด้วยนะครับ นะเราก็มีลูกด้วยกันมาหนึ่งคน ในขณะที่เราทำงานอยู่ด้วยกันนะทำงานอยู่บริษัทเดียวกันด้วย บริษัทเอกชน ยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งอยู่ที่กรุงเทพนะครับ หลังจากที่เราได้ใช้ชีวิตแต่งงานกันมานะครับ ทำกินด้วยกันทำงานกันไป แต่ผมเนี่ย มีความมุ่งมั่นในการงานมาก ด้วยความคิดที่ว่า ความมั่นคงของงานก็คือความมั่นคงของชีวิตคู่ของครอบครัว ผมก็เลยมุ่งมั่นกับงานมากทำงานแบบ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะ ไม่ไปไหนมาไหนนะ เวลาทำงานนี่ คือใส่เต็มที่ แล้วก็รับผิดชอบเต็มที่มีความรับผิดชอบสูง นะส่วนแฟนนี่ก็อายุยังน้อย นะครับทำงานเสร็จ5 โมงเย็นเขาก็กลับบ้าน พอกลับบ้านเนี่ยเขาก็ไปรออยู่ที่บ้านก็ไปทำอาหารรอ นะผมก็ยังไม่กลับ 2 ทุ่มก็ยังไม่กลับ5 ทุ่มก็ยังไม่กลับเที่ยงคืนก็ยังไม่กลับโทรศัพท์มาตามมาถามเรา ก็ด้วยความที่ เรากำลังมุ่งมั่นอยู่กับงานก็ใส่อารมณ์ไปในเสียงนั่นแหละบอกว่างานยังไม่เสร็จจะโทรมาตามทำไมกลับไปถึงเมื่อไหร่ก็เห็นเองเนี่ยประมาณนี้นะนี่บอกได้เลยว่าความผิดมันอยู่ที่ผมนะครับ บางทีบางครั้ง อ่ะเขาโทรมาตามเขาก็ยังไม่กินข้าวกับข้าวเขาก็ตั้งไว้กลางบ้านเลยนะเขาก็วางสำรับข้าวไว้รอเขาก็ยังไม่กินก็รอเราตี 1 ตี 2ก็ยังไม่กลับเขาก็หลับไปเลย พอตื่นเช้ามาอ้าวผมยังไม่กลับผมนอนอยู่ที่ทำงาน เขาก็เลยเตรียมพวกเสื้อผ้ายาสีฟันแปรงสบู่อะไร ไปให้ผมที่ทำงานให้ผมก็ จัดการตัวเองแล้วก็ทำงานต่ออีกวันหนึ่งถึงจะกลับอะไรเงี้ยก็เป็นอย่างนี้มาตลอด นะแล้วมันก็เคยมีบางครั้งเสาร์อาทิตย์ได้หยุด ธรรมชาติของผู้หญิงนะ เขาก็อยากจะกุ๊กกิ๊กมี family มี sweet in love อะไรอย่างนี้บ้างนะแต่เราอะ <laughs> คือพอถึงวันเสาร์อาทิตย์เราก็คิดถึงความสุขส่วนตัว เราเป็นคนชอบกีฬาฟุตบอล ก็นัดเพื่อนกันที่ทำงานเสาร์อาทิตย์ได้หยุดใช่ไหมหยุดวันหนึ่งอ่ะนัดกันวันไหน จากบางนานะบ้านอยู่ที่เขตบางนาผมซื้อบ้านไว้หลังหนึ่งอยู่ที่บางนา แฟนผมก็เลี้ยงลูกตอนนั้นลูก8 เดือนยังไม่ถึงขวบ ก็เลี้ยงลูกผมก็แต่เช้ามืดเลยนัดเพื่อน นั่งรถตู้ไปนู่นไปเตะฟุตบอลที่นนทบุรี จากบางนาไปเตะฟุตบอลที่นนทบุรีสนามหญ้าเทียม ทั้งวันเลยจนแฟนก็โทรไปตาม ว่าจะกลับตอนไหนอะไรไงก็ยังไม่จบยังไม่จบ เดี๋ยวคงจะตอนเย็นๆค่ำๆก็กลับค่ำเลยแฟนก็โทรบอกว่า กลับเข้ามาก็อย่าลืมซื้อข้าวมาฝากกล่องหนึ่งด้วย ยังไม่ได้กินข้าวเลย คือเขาก็ยังไม่ได้กินข้าวทั้งวันเพราะว่าเขาเลี้ยงลูกอุ้มลูกอ่อนมันไปไหนไม่ได้ แต่ผมไม่ได้คิดอะไรนะผมมันไม่ได้ไปคิดถึงไม่ได้ไปเข้าใจอะไรเขาเลยไม่ได้ไปเข้าใจอะไรเขาเลยอ่ะ ผมก็สนุกกับการเล่นกีฬาฟุตบอล นอกลู่นอกทางเราไม่มีเรื่องกีฬากับเรื่องงาน มันก็เลยหายความหวานอะไรมันก็หายความสวีทมันก็ไม่มี แต่เราก็ไม่ได้เข้าใจความต้องการของอีกฝ่ายหนึ่งเขาต้องการอะไร เราก็ไปชอบความเป็นของเราอ่ะเราชอบสิ่งใดที่เราชอบแล้วก็ไปมุ่งทำแต่สิ่งนั้นชอบงานเราก็ลุยกับงานชอบกีฬาเราก็ลุยกีฬาของเราไป เรากลับมาที่ทำงานกลับมาที่บ้านครอบครัวก็ไม่ได้มีความหวานอะไรกันมากมายถามว่าทะเลาะไหมก็ไม่มีทะเลาะอะไรนะเพราะว่าเขาเป็นคนเงียบ แต่เขาคงเก็บ วันหนึ่งก็ เขา คง อิ่มเต็มอิ่มหรือว่าเขาคงจะ เก็บไว้เต็มที่แล้วล่ะสุดท้ายเขาก็ขออุ้มลูก กลับบ้านต่างจังหวัด ก็งงเลยมันก็เลยเป็นต้นเหตุทำให้ทุกวันนี้ เราเลยไม่ได้อยู่ด้วยกัน จนกลายเป็นว่าลูกเต้าเลยต้องคอยดูแลกันนะลูกก็อยู่ที่บ้านเขาต่างจังหวัด ผมก็มีโอกาสจะค่อยไปหาไปอะไรมันแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันแล้วเพราะว่าธรรมชาติพอมันอยู่ห่างจากกัน บุคคลที่3มันมีง่ายอยู่แล้วนะครับมันมีได้อยู่แล้วก็ไม่ได้โทษกันเลยเราก็ไม่ได้โทษกันหลังจากนั้นมาเนี่ยพอเขาไปแล้วผมถึงได้กลับมาสำรวจตัวเองโอ้โห เขาเรียกว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาพอมันเจออย่างนี้เราถึงได้รู้ตัวว่าที่ผ่านมาเราบกพร่องอะไรไปเยอะมากเลย ทั้งที่เราไม่ใช่สิ่งที่เราทำถามว่าผิดไหมมันเป็นความ มั่นคงแล้วเราโตเร็วด้วยทางตำแหน่งหน้าที่การงานนะเราโตเร็วเราก็มั่นใจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะสร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวเขาว่าเรา เป็นหัวหน้างานเป็นระดับ นะผู้ดูแลหน้าที่การงานอย่างดีเลยก็น่าจะให้เขาได้ภูมิใจได้บ้างแต่กลายเป็นว่าเขามันไม่ได้ต้องการอะไรถึงขนาดนั้นเขาต้องการความสุข ในครอบครัวแค่นั้นเองนะเราก็เลยไม่ได้คิดถึงตรงนี้แต่หลังจากที่เขาไปแล้วนะเราถึงได้กลับมาคิด ก็เลยคิดว่าถ้ามีโอกาสถ้าเขาให้โอกาสเราผมปรับตัวใหม่เลยผมเปลี่ยน อีโก้ตัดอีโก้ทิ้งเลย แล้วผมทำได้ด้วยนะผมทำได้หมดแหละ ผมทุกวันนี้ผมเปลี่ยนหมดแล้วเปลี่ยนตัวเองหมดเลย แล้วกลายเป็นว่า หลังจากที่ผมเปลี่ยนแล้วโอกาสมันกลายเป็นอากาศไปแล้วมันจับต้องไม่ได้คือเราไม่ได้คว้าโอกาสตั้งแต่แรกไว้ โอกาสครั้งที่สองมันก็เลยไม่มีให้ นะมันก็ เลยผ่านไปแล้วนะ แล้วก็มาดูในเคสของคุณปุ้ย กับน้องลำไยไหทองคำเหมือนกัน คุณปุ้ยเขาก็ชอบของเขาตัวตนของเขาเป็นแบบนั้นเขาก็ไปทำในสิ่งที่ของเขาชอบ มันก็เลยจูนกันยากไง มันต้อง เขาต้องรู้ตัวกันอะหลังจากที่เขาตกผลึกกันแล้วนั่นแหละเขาต้องไปจัดการตัวของเขาเองเรื่องปัญหาของเขาว่าปัญหาตัวเขาว่าเป็นยังไง ต้องตกผลึกจริงๆถึงจะตัดอีโก้ตัดทุกอย่างได้ แล้วอยู่ที่ว่าเขาทั้งสองคนเขาต้องการอะไรถ้าเขาต้องการซึ่งกันและกันเขาต้องตัดพวกนั้นออก ถ้าเขายังต้องการตัวของเขาอีกฝ่ายก็ต้องการตัวของเขา ยังไงมันก็มาอยู่ตรงนี้กลางไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับเขาสองคนนั่นแหละไม่มีใครไปสามารถไปตัดสินอะไรเขาได้ผมเองก็ผมไม่สามารถจะไปตัดสินเขาได้ว่าใครผิดใครถูกมันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกขึ้นอยู่กับคนสองคนจริงๆว่าเขาต้องการอะไร นะครับ นะก็สรุปคร่าวๆอันนี้ตามนี้ ให้กำลังใจกันครับก็ให้กำลังใจทั้งคู่แหละเพราะว่าเขาเป็นคนสาธารณะทั้งคู่ทุกคนก็อยากจะเห็นทั้งคู่แบบใช้ชีวิตร่วมกันเป็นคู่ครองเป็น เป็นแฟนกันนะเพราะว่า FC เยอะนะครับอยากจะให้ทั้งคู่นั้นมีความสุขแล้วก็อยากจะ ติดตามเขาทั้งคู่กันไปอย่างเงี้ยนะครับ นะก็ให้กำลังใจกันขอให้เขาตกลงกันได้ตัดสินปัญหาอะไรของเขากันได้จัดการปัญหาของเขากันได้ นะครับก็ไม่มีอะไรมากมายแล้วเพื่อนๆ คิดเหมือนผมหรือเปล่า มีประสบการณ์ชีวิตเป็นแบบผมหรือว่าเป็นแบบทั้งน้องลำไยกับของคุณปุ้ยวงแอลกอฮอล์ แบบเดียวกันบ้างหรือเปล่าก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้ วันนี้ก็มีอยู่แค่นี้ที่มาพูดคุยกันครับ ขอบคุณครับ